ท่านสาธุชนพุทธบริษัททั้งหลาย วันนี้ตรงกับวันที่ ยี่สิบสาม ธันวาคม สองพันห้าร้อยสามสิบสาม การบันทึกเสียงบรรดาท่านพุทธบริษัท เห็นว่าเว้นว่าห่างไกลกันมากทั้งเพราะการป่วยไข้ไม่สบาย ความจริงวันนี้ก็ป่วย หมอมาให้น้ำเกลือ แทงถึงหกครั้ง ไม่สามารถจะเอาน้ำเกลือเข้าร่างกายได้เพราะเส้นตีบ อาการนี้เส้นตีบที่บรรดาท่านพุทธบริษัท มันเป็นสัญลักษณ์แห่งความตาย แต่ว่าความตายก็เป็นของธรรมดา ทั้งนี้เพราะอะไร เรื่องความหนักใจในความตายนี่มันไม่มี เราทุกคนทราบอยู่แล้วว่าการเกิดมาแล้วมันต้องตาย และโดยเฉพาะอย่างยิ่ง ถ้าบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลาย ที่ฝึกกรรมฐานไปแล้ว ที่ได้มโนยิทธิทุกคนจะทราบว่า ท่านตายจากโลกนี้ไปแล้วท่านจะอยู่ที่ไหน ทั้งนั้นทั้งนี้ว่าเพราะกำลังใจที่ท่านปฏิบัติตามคำแนะนำขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งวิชาสาม มีทิพยญาณถ้ามีระลึกชาติชาได้ คำว่าทิพยญาณที่จะบอกบุญบอกกุศลของเรา ว่าบุญกุศลของเราที่ทำได้ในขณะนี้ ถ้าเราตายไปเวลานี้เราจะตกนรกขุมไหน เป็นเปรตที่ไหน เป็นสุรกายที่ไหนเป็นสัตว์สัตว์เดรัจฉานประเภทไหน หรือว่าเป็นเทวดาเป็นนางฟ้าเป็นพรหมไปนิพพาน อันนี้เรารู้ได้ ตามหลักสูตรของวิชาสามในพุทธศาสนา และต่อไปในด้านของอภิญญา มโนยิทธินี่ฝึกทั้งวิชาสามและอภิญญา ทั้งด้านอภิญญาสามารถไปได้ ถ้าเราไปที่สวรรค์ไปพบวิมานของเราที่สวรรค์ เข้าไปสู่ในวิมานนั้นได้ นั่งเล่นนอนเล่นในตามสบายๆแสดงว่าเราตายจากชาตินี้เราไปสวรรค์ ถ้าวิมานของเราอยู่พรหมโลก แล้วก็นั่งเล่นนอนเล่นได้ก็แสดงว่าเราตายจากชาตินี้ไปอยู่พรหมโลก ถ้าวิมานของเราอยู่ที่นิพพาน ก็แสดงว่าเราตายจากชาตินี้เราไปนิพพาน เมื่อพูดถึงนิพพานกัน และพูดถึงวิชาสามอภิญญาหกปฏิสัมภิทายาน เวลานี้ก็มีข่าวพิเศษ เมื่อวันที่สิบธันวาคมสองพันห้าร้อยสามสิบสาม มีคนถามอาตมาที่ซอยสายลม ท่านเขียนเป็นทำนองว่ามีบุคคลคนหนึ่ง ลงท้ายในยี่ห้อของตัวเองว่าเปรียญเก้าประโยค เพราะว่าการไปเที่ยวสวรรค์ไปเที่ยวนรก เป็นของไม่จริงเป็นสภาพเลื่อนลอยเป็นการหลอกลวงซึ่งกันและกัน แต่ตัวของท่านผู้พูดเองท่านบอกว่าท่านไม่มีสักหนึ่งประโยคท่านเป็นชาวบ้าน แต่ว่าท่านสามารถจะไปท่องเที่ยวได้ตามที่ต้องต้องการ ท่านมีการคล่องตัวในการฝึกกรรมฐานในเรื่องนี้มาก ท่านก็เลยนั่งด่าว่าไอ้คนที่มันเป็นปริญญาเก้าประโยค มันเขียนประโยคนี้มันหาความดีเท่ากับผมคนเดียว ซึ่งไม่มีประโยคประธานเลยก็ไม่ได้ นี่ท่านกล่าวให้ฟังดังนี้ แต่ว่าท่านไม่ได้ถามต่อ ฉะนั้นขอปรารภให้บรรดาท่านพุทธบริษัทฟัง ว่าเรื่องพระพุทธศาสนาเนี่ยไม่ใช่อยู่ที่ผ้าเหลือง ผ้าเหลืองนั้นเป็นการแสดงสัญลักษณ์ว่าเราเป็นพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา แต่ถ้าบ้านหรือผ้าบังเอิญเอาผ้าเหลืองไปห่มต่อเข้า เราก็กลายเป็นไหว้ต่อไม้ การไหว้ต่อไม้นี่มันก็ไม่เกิดประโยชน์ แต่ก็ยังดีตอก็ยังเฉยๆถ้าบังเอิญเอาผ้าห่มไปห่มเสือเข้า แล้วก็เข้าใจว่าเสือเป็นพระอาจีวรนะ อาจีวรไปห่มเสือเข้าแล้วก็เข้าใจว่าเสือเป็นพระ เราก็ไปกราบไปไหว้เจ้าเสือก็มั่นใจ ดีใจว่ามันได้กินอาหารที่มันมีเป็นโอรสโอชะ หรือบางทีเอาผ้าเหลืองไปห่มคน แต่ว่าคนที่คนที่ห่มผ้าเหลืองนั่น กลายเป็นคนแบบเทวทัต ตามชาดกท่านกล่าวถึงเรื่องเทวทัตกินเหี้ย เทวทัตในสมัยนั้นเป็นนักบวช ทำตนเป็นฤาษี นั่งเข้าฌานสมาบัติอยู่ใกล้ต้นไม้ต้นหนึ่ง เมื่อเอิญต้นไม้ต้นนั้นเป็นต้นไม้ใหญ่มีโพรงใหญ่ ขณะที่นั่งหลับตาอยู่นั้นเวลานั้นก็มีเหี้ยตัวหนึ่ง เหี้ยตัวนั้นคือพระพุทธเจ้าของเราเองเป็นพระโพธิสัตว์ เวลาจะออกไปหากินก็เห็นเห็น ดาบสเข้ามีความสำรวมนั่งหลับตาปี ก็มาแสดงความเคารพ ไปนั่งไปนั่งข้างหน้าใกล้ตักก็ไปจกพงกศีรษะสามครั้งเป็นการไหว้ แล้วก็เดินทางต่อไป ขากลับมาจะเข้าโพรงก็เดินทางต่อไป ต่อมาดาบสเทวทัต เห็นเหี้ยแสดงอาการอย่างนั้นทุกวันมีอาการเชื่องไม่กลัวไม่เกรง แล้วเกิดอารมณ์ขึ้นมาบอกว่าเรากินหัวเผือกหัวมันมาทุกวัน ความอร่อยอร่อยมันไม่มี คราวนี้เราจะกินเนื้อเหี้ย ถ้ามันมีมันมากมันจะมีความอร่อยอร่อยดี จึงได้นำเอาท่อนไม้ เข้ามาวางไว้ในในจีวรคลุม คิดว่าเจ้าเหี้ยตัวนี้ ถ้าบังเอิญมันมาพะงกหัวที่ข้างข้างหน้าตักของเราใกล้ๆจะไม้ฟาดกระบาลให้มันตายแล้วก็ต้มกินแกงกิน แต่ว่าบรรดาท่านผู้ฟัง คำว่าพระโพธิสัตว์เกิดที่ไหนฉลาดที่นั่น ในเวลาตอนเช้าก่อนที่จะออกไปหากิน เมื่อออกไปจากโพรงแล้วก็ไปมองดูพระดาบส เห็นดาบสวันนี้หลับตาไม่สนิท ทำตายิบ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 คล้ายๆกับว่าจะมองจะสังเกตดูอะไร ทุกวันหลับตาสนิทท่านก็ไม่ไว้วางตัว เลยถอยหลังเข้าโพรงตามเดิม ต่อมาไม่ช้านักท่านก็โผล่ที่สามโดยอีก เทวทัตก็พร้อมอยู่แล้ว ว่าเจ้าเหี้ยตัวนี้ถ้าโผล่มาจากโพรงโพรงก็อยู่ใกล้ๆตัวเองแต่ถ้านั่งใกล้ต้นไม้ ในเมื่อมันไม่ออกมาเราก็ตีมัน ในเมื่อพระโพธิสัตว์โผล่มาแล้วพระเทวทัตก็ขว้างในไม้ทันที ท่านก็หลบเข้าไปในโพรง ทีนี้ก็โผล่ที่สาออกมาท่านกล่าวบอกว่า ท่านดาบส ท่านทรงผ้ากาสาวพัสเป็นธงชัยของพระอรหันต์ แต่นั้นเนื้อแท้จริงๆจิตใจของท่านเลวกว่าเราซึ่งเป็นเหี้ยเสียอีกข้อนี้มีอุปมาชั้นใดบรรดาท่านผู้ฟัง แล้วท่านเจ้าของปัญหา ที่ถามมาบอกว่ามีคนเขียนมาบอกว่าการเที่ยวนรกการเที่ยวสวรรค์เป็นของไม่จริง เป็นเรื่องบำเรอไปคำว่าคำบำเรอไปก็หมายความว่าบางทีก็ฟุ้งไปเฉยๆก็ได้ แต่ตัวท่านเองท่านยืนยันว่าสวรรค์ก็มีนรกก็มีพรหมก็มีนิพพานก็มีทุกสิ่งทุกอย่างมีหมด ท่านไปพบได้ตนเองเพราะท่านฝึกกรรมฐานในด้านของอภิวิชาสามและอภิญญาหกร่วมร่วมกัน ถ้าวิชาสามนี่ได้แต่เห็น อวิชชาหกนี่ไปได้ เป็นอันว่าท่านที่พูดให้ฟังดังนั้น ถ้าไปอ่านหนังสือเขาเหล่าเทวทัตเข้าแล้ว เหล่าเทวทัตแต่เวลานี้มีเกลื่อนกลาดในโลก ที่พูดกันอยู่เสมอว่าโลกมีจริงการเกิดมีจริงแต่ตายศูนย์ เป็นการคัดค้านคำคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แต่เวลานี้คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเหล่าเราพุทธบริษัท ที่เป็นฆราวาสก็ดีเป็นพระเป็นเณรก็ดี เขาก็ทำกันได้เขาก็ไปกันได้เขาได้ทิพยานบ้าง เขาก็ท่องเที่ยวไปในภพต่างๆกันบ้าง สามารถเห็นของสิ่งที่ลี้ลับได้ตามชอบใจ ดวงดาวดวงไหนเขาก็ไปกันได้ฝรั่งยังไปไม่ถึงคนไทยก็ไปถึง โดยไม่ต้องลงทุนลงทุนอะไร สวรรค์เข้าไปได้นรกก็ไปได้เปรตก็ไปได้สุรกายก็ไปได้พรหมก็ไปได้นิพพานก็ไปได้ถ้าจิตสะอาด ก็เป็นอันว่าบรรดาผู้ท่านพุทธบริษัทท่านเชื่อพระพุทธเจ้า และท่านปฏิบัติตามพระพุทธเจ้าถึงแม้ว่าท่านจะนุ่งกางเกงนุ่งกระโปรงก็ตาม ก็ถือว่าท่านเป็นพุทธศาสนิกชนโดยตรง เป็นคนที่ยอมรับนับถือองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าโดยแท้จริง แต่ว่าสำหรับคนที่ห่มผ้ากาสาวพัส มาคัดค้านหลักสูตรของพระพุทธศาสนา หลักสูตรของพุทธศาสนาในด้านปฏิบัติจริงๆนั้นมีสี่อย่าง ความจริงมันเป็นของไม่ยาก ถ้าเราเอากันจริงๆแล้วก็ใช้ความฉลาดไม่โง่ตามตำราเกินไป หรือไม่ไม่ทำตนเป็นคนสองบาทมันเห็นสองบาท อย่างนี้มันเป็นของไม่ยาก การปฏิบัติทุกอย่างต้องใช้ครบคือหนึ่งศีลสองสมาธิสามปัญญา ศีลในปกติต้องเป็นคนดีอยู่เสมอ สองสมาธิต้องมีอารมณ์ชนะนิวรณ์อยู่เสมอ สามปัญญาเข้าใจตามความเป็นจริงของร่างกายคือขันธ์ห้าอยู่เสมอ ว่ามันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความเปลี่ยนแปลงในท่ามกลางตั้งแต่สลายไปในที่สุด ถ้าทุกคนมีทั้งศีลมีทั้งศีลสมาธิปัญญาอย่างนี้ครบถ้วนบริบูรณ์ เขาก็คงจะไม่พูดมาว่าไอ้การไปเที่ยวสวรรค์การไปเที่ยวนรกการไปเที่ยวนิพพานเนี่ยเป็นเรื่องเฟ้อ ถ้าดีไม่ดีเขาอาจจะพูดยิ่งไปกว่านั้นก็ได้อาจจะหาว่าหลอกลวงก็ได้แต่บางท่านบอกว่ามันเป็นโลภ อุปาทานบ้าง เป็นภาพที่ดึงขึ้นมาบ้าง ไอ้นี่มันเป็นเรื่องของคนโง่บัดซบทั้งนั้น ไอ้การเรียนรู้จากหนังสือนะบรรดาท่านพุทธบริษัท เรียนรู้กันได้ทุกอย่าง โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ท่านผู้ถามมา อ้างว่าคนเขียนลงหนังสือพิมพ์เป็นปริญญาเก้าประโยค ปริญญาเก้าประโยคนี้เขาถือว่าเป็นประโยคสูงสุดในภาษาบาลีที่พระเรียนกัน ย่อมผ่านตามตามตำราต่างๆมาเท่าที่เรียนมา แต่ก็ท่านจงอย่าคิดนะว่าปริญญาเก้าประโยคนะ จะมีความรู้ขั้นสุขวิปัสสโกเตวิโชชระพิญโยปฏิสัมมิทปโต แม้แต่อย่างใดอย่างใดอย่างหนึ่ง มีหลายๆท่านที่ไม่รู้แม้แต่กระทั่งสุขวิปัสสโก ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะท่านท่านตั้งใจเรียนมากเกินไป เกาะตำรามากเกินไป ถ้าตั้งใจไปเทศสอนชาวบ้านเขียนหนังสือบอกชาวบ้าน บอกตามความเข้าใจที่หนังสือเขียน หนังสือน่าท่านเขียนถูก เอาเฉพาะบางเล่มนะ บางเล่มที่ผิดนั่นก็น่ารักเหมือนกัน หนังสือจะเขียนถูกหรือจะเขียนผิด เราจะพิสูจน์ก็ได้อย่างต่ำวิหลักวิชาสาม ให้หลักวิชาสามถ้าใครเขียนเรื่องพุทธศาสนาเข้ามา ถ้าเราใช้หลักวิชาสามพิสูจน์เราจะทราบทันทีว่าผิดหรือถูก ถ้าเรากำลังมีกำลังสูงขึ้นไปกว่านั้น ถ้าเราได้ได้อภิญญาหก ก็จะมีการคล่องตัวกว่าวิชาสามมาก ถ้ายิ่งเราได้ปฏิสัมภิทาน ปฏิสัมภิทานนี่มีความสำคัญมากสมัยก่อนพระไตรปิฎก เขาจะชำระพระไตรปิฎกกันเขาต้องใช้พระอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณ เขาไม่ได้ใช้ไม่ได้ใช้ประเด็นเก้าประโยค ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะอรหันต์ปฏิสัมภิทาญาณเนี่ยสามารถทบทวนทุกสิ่งทุกอย่างที่พระเจ้าสอนมาแล้วได้ทั้งหมด ถ้าเกิดการสงสัยขึ้นจริงๆท่านก็ทบทวน ถ้าถามว่าทบทวนทำไมถามตรงพระพุทธเจ้า ตอนนี้ก็มานั่งสงสัยกันอีกแล้วสิว่า พระพุทธเจ้านิพพานไปแล้วพบได้ยังไง ก็ต้องถามว่านิพพานน่ะมันหมายความว่าอะไร เข้าใจคำว่านิพพานกันหรือเปล่า อาตมาไม่ได้พูดกับใครนะ พูดกับคนคนเดียว คำนิพพานเนี่ยนิพพานังปรมังสุญญัง จำกันได้เท่านี้เลย ถ้าจำกันได้แค่นี้นี่มันยังโง่มากเกินไป ขอใช้ภาษาภาษาสั้นๆไอ้ใบประกาศที่ได้มานะเอาไปเช็ดตูดในส้วมซะดีกว่า คือใบประกาศมาประกาศว่าเราดีแต่ว่าเราเลว นิพพานังปรมังสุขขังนี่เขาแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง ขอโทษ นิพพานังปรมังสุญญัง นิพพานังปรมังสุญญังแปลว่านิพพานเป็นธรรมว่างอย่างยิ่ง ไอ้ศูนย์นั่นแปลว่าว่างคือมันว่างจากอารมณ์ชั่วของจิต อย่างอารมณ์ชั่วของจิตที่คิดว่าคนที่ไปเที่ยวโลกทางสวรรค์ได้ไปนรกได้ไปพรหมได้ไปนิพพานได้ฟุ้งเฟ้อ ดีไม่ดีก็หาว่าสะกดจิต ไอ้อารมณ์อย่างนี้ที่บรรดาท่านพุทธบริษัท มันเป็นอารมณ์ของคนเลว ที่หลอกลวงชาวบ้านกิน โดยเฉพาะอย่างยิ่งนำเอาคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเข้ามาเปรียบเทียบกับความไม่รู้จริงของตน หรือบางท่านห่มผ้ากาสาวพัส แต่ว่าใช้การคัดค้านคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เห็นแล้วว่าตายแล้วมีสภาพศูนย์ ถ้าตายแล้วมีสภาพศูนย์ก็ไปนั่งเทศเอาเครื่องกันเขาทำไม ไปขายหนังสือเอากระตังเขาทำไม คนในเมื่อเกิดมันตายแล้วสูญก็ไม่ต้องสร้างความดี ใครอยากดีก็ดีไปใครอยากชั่วก็ชั่วไป นั่นก็หมายความถ้าอยากดีถ้าความดีมันปรากฏก็ดี อยากจะชั่วชั่วปรากฏก็ช่าง ตายแล้วก็มีสภาพสูญไม่ต้องโทษต่อไปอีกไม่มีความลำบาก ฉะนั้นในเมื่อเขาเห็นเห็นว่าเขาตายแล้วมีสภาพสูญ แล้วก็ไปต้องไม่ต้องไปนั่งสั่งสอนไปบรรยายธรรมะไม่ต้องไปบรรยายแบบจำอด ไม่ต้องบรรยายแบบเป็นศาสตราเป็นเป็นพระศาสดา สอนคนนั้นติคนนี้ อย่าลืมว่าพระสงฆ์ในพุทธศาสนานั้นไม่ติใคร ท่านปฏิบัติตามแบบขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า อย่างสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเดินไประหว่างเมืองเมืองนาลันทคามกับกรุงราชคฤห์ต่อกัน เวลานั้นมีปริพาชก ติดตามไปด้วย เป็นอันว่าปริพาชกเดินตามคณะพระไปเพราะว่าได้ข้าวกิน เจ้าพวกนี้เป็นพวกอกตัญญูไม่รู้คุณคน อาศัยกลิ่นผ้าเหลืองมีกินมีใช้ มีคนเคารพนับถือเพราะกลิ่นผ้าเหลือง แต่มันก็ว่ามันก็ทำลายหลักวิชาความรู้ของผ้าเหลืองหมด ไอ้ที่เรียนมาเนี่ยมันแค่เรียน เหมือนกับคนเรียนภาษาแกงเอาตำราแกงมาอ่าน อ่านแล้วก็ยังไม่ทันจะแกงกินได้สักอย่าง เขาบอกแกงอย่างนั้นไม่ดีแกงอย่างนี้ไม่ดี ก็พูดกันถึงเรื่องแกงแต่ไม่เคยแกงกินเลยมันอิ่มได้ยังไง ข้อนี้เช่นใด ปริพาชกผู้นั้นก็เช่นเดียวกัน ปริพาชกมีหัวหน้าคือสุปิยะปริพาชกกับนันทมานพ ลุงกับหลาน นั่งไปด้วยกันเดินตามกันไป เวลาพระพุทธเจ้าพักก็พักไกลๆเวลาบิณฑบาตก็เดินเดินตามหลังพระ ในเมื่อเขาใส่บาตรให้พระ เขาก็ใส่บาตรให้ปริพาชกด้วย แต่ว่าในคืนวันหนึ่งตอนเวลากลางคืน บรรดาปริพาชกในเวลาเดินไปไม่มีระเบียบเรียบร้อยพระสงฆ์มีความสำรวมดีมาก เพราะมีองค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคเจ้าเป็นประธาน คืนวันหนึ่งเวลาตอนดึก พระปิยะปริพาชกตื่นขึ้นมา ฟังเสียงทางที่พระพุทธเจ้าพักกับพระสงฆ์พักพระสงฆ์ตั้งห้าร้อยรูปเสียงเงียบสงัด ก็เข้าใจว่าองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิโสภาคพาพระสงฆ์หนีไป จึงย่องเข้าไปดูเห็นองค์สมเด็จพระบรมครู พระเดชบรรทมนอนงามสง่าอยู่กลางถ้ำพุทธบริษัทกลางพระ แล้วก็ แล้วก็พระทุกองค์ ก็นอนอย่างมีระเบียบ จึงกลับมาหาดูลูกศิษย์ของตน เห็นลูกศิษย์ของตนนอนเกลื่อนกลนน้ำลายไหลบ้างเอามือกายกันบ้างละเมอเพ้อพกบ้าง แต่พระสงฆ์นอนเรียบนอนด้วยสติสัมปชัญญะ คำว่าสติสัมปชัญญะก็หมายความว่าก่อนจะนอนพิจารณาก่อนพิจารณาภาวนาก่อน จิตตั้งใจทรงตัวแบบไหนร่างกายมันทรงตัวแบบนั้น ก็เกิดอารมณ์อิจฉาอารมณ์อิจฉาริษยาขึ้นมา นั่งนินทาพระรัตนตรัยคือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์จันยันสว่าง สำหรับนันทมานก หลานชายลุกมาได้ยินเสียงลุงนินทาพระรัตนตรัย ก็ลุกขึ้นมาสรรเสริญพระรัตนตรัยถึงสว่างเหมือนกัน แปลว่าความเห็นกับลุงกับหลานทั้งสองคนไม่เสมอกัน ถึงเวลาตอนเช้าไอ้การนินทาพระรัตนตรัยนี่ ถึงเวลาไปบิณฑบาตไปบิณฑบาตแกก็นินทาด้วย บรรดาพระสงฆ์ทั้งหลายฟังชาวบ้านเล่าให้ฟังว่าปฏิภาชกนินทาพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ เมื่อพระทุกองค์กลับมาจากบิณฑบาตแล้ว จึงเข้าไปเฝ้าองค์สมเด็จพระแก้วสมสีบแก้วแล้วก็สุทนให้ทรงทราบ พระพุทธเจ้าเมื่อทรงสดับแล้วแทนที่จะทรงมีโทสะ นี่มีหน้านี่คือหมดจะกลับทรงตรัสว่าภิกขเวดูก่อนวิสุทธ์ทั้งหลาย นินทาประสังสาคือที่ว่านินทาและสรรเสริญเป็นของธรรมดาของชาวโลก คนเกิดมาในโลกที่ไม่ถูกนินทาเลยไม่มี แต่ว่านินทากับสรรเสริญทั้งสองประการนี้ขอเธอทั้งหลายจงอย่าถือเอา นั่นก็หมายความว่า จงอย่ารับเอาทั้งนินทาและสรรเสริญ แล้วก็ทูตท่านพูดต่อไปว่าถ้าเราเป็นคนดี ถ้าเขาจะนินทาว่าเราเลวแสนเลวขนาดไหนก็ตามที เราก็จะไม่เลวไปตามคำเขาพูดเราก็จะเป็นคนดี ถ้าเราเป็นคนเลวถ้าเขาสรรเสริญจะสรรเสริญว่าเราเลวแส ถ้าเราเขาสรรเสริญว่าเราเป็นคนดีเท่าขนาดใดก็ตาม เราก็ดีไม่ได้มันก็เลวอยู่ตลอดทุกวัน ฉะนั้นขอบรรดาพระสงฆ์ทุกท่านจงอย่าสนใจทั้งคำนินทาและคำสรรเสริญ จงมีความเข้าใจว่าเราจะไม่ดีเพราะคำสรรเสริญ เราจะไม่ชั่วเพราะคำนินทา คือเราไม่สนใจทั้งสองถ้อยคำ ให้ตั้งใจประพฤติปฏิบัติตามพระธรรมวินัยอย่างเดียว ในที่สุดเมื่อองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทรงเทศจบ ก็ทำให้เป็นพระที่พระที่เป็นปุถุชนยังได้ไม่ได้บรรลุมรรคผลบรรลุมรรคผลไปตามๆกัน นี่แหละบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน อาตมาฟังมาจากคนนำหนังสือหนังสือมาให้อ่านบ้างเขียนจดหมายมาให้อ่านบ้าง ว่าการเจริญพระกรรมฐานแบบที่ทำกันอยู่นี่ เขาถือว่า เป็นอุปาทานบ้างเป็นภาพเพ้อฝันบ้าง ตอนนี้ในเมื่อเราฟังเรื่องเป็นสัญชัยในเมื่อฟังฟังเรื่องสัญชัยปริพาชกกับนันทมานพกับพระพุทธเจ้าแล้ว ท่านควรจะทำยังไง ก็ขอให้ทำตามที่พระพุทธเจ้าทรงแนะนำก็แล้วกัน ว่าเขาเขาจะนินทาว่าเราเพ้อฝัน แต่เราก็เห็นของเราจริงๆเราไปได้จริงๆ พ่อตายแม่ตายเราไปหาท่านได้ลูกตายเราไปหาท่านได้เพื่อนตายเราไปหาท่านได้เราคุยกับท่านได้ เรามีความสบายใจนี่เป็นหลักสูตรของพระพุทธศาสนา จะลืมว่าหลักสูตรของพุทธศาสนานี่มีอยู่สี่ขั้นหนึ่งสุขวิปัสสโก สอนให้ทำสมาธิเฉยๆ ไม่มีความเป็นทิพย์ แล้วก็แล้วก็สามารถเป็นฌานสมาบัติได้ เป็นพระอริยเจ้าไปนิพพานได้ แต่ท่านผู้นี้มีอาการสงบเสงี่ยมหมายความว่าท่านไม่ไป คำว่าคำค้านพระพุทธศาสนานี่ไม่มี พระอริยเจ้าเนี่ยไม่ค้านพระพุทธศาสนา ในประการที่สองเตวิโชเตวิโชนี่ต้องได้ทิพยจักขุญาณก่อน เห็นผีเห็นเทวดาเห็นนรกเห็นสวรรค์เห็นของในลี้ลับได้ แล้วก็สามารถระลึกชาติได้ ขั้นที่สามชละพิญโย สามารถไปในที่ต่างๆได้เขาใช้คำว่ามีฤทธิ์ได้อาตมาจะไม่ขอใช้คำว่ามีฤทธิ์ ถ้าอยากจะไปสวรรค์ก็ไปได้อยากจะไปพรหมโลกก็ไปได้อยากจะไปคบใครที่ตายแล้วก็ไปได้ ถ้าใครก็มีความสุขก็มีความทุกข์จะไปจะปรึกษาหารือ ว่าทำบุญอะไรให้ จึงจะมีความสุข เพราะถ้าบุญของเราเล็กเกินไป เรามีวิมานอยู่ชั้นต่ำเกินไปก็ไปหาพระ พระก็จะแนะนำให้อย่างย่อๆในหัวข้อสั้นๆว่าทำอย่างนี้บุญของเธอมีขนาดนี้และต่ออย่างนี้สักนิดทำนี้สักหน่อย วิมานของเธอจะโตขึ้นจะสูงขึ้นจะเลื่อนชั้นขึ้นไป เรากับเราก็ฟังคำแนะนำแบบสั้นๆเล็กๆกระจิ๋วหลิวซึ่งง่ายๆมันเป็นของไม่ยากเอามาปฏิบัติตาม เพียงเท่านี้พระพุทธบริษัท ก็สามารถจะทำได้และวิมานของเราจะเคลื่อนขึ้นไปได้ ถ้าสมมติว่าถ้าเรายังไปนิพพานไม่ได้ก็ถามพระท่าน ว่าการไปนิพพานทำยังไงก็ไม่มีอะไรมาก เพียงแค่รู้จักขันธ์ห้าก็ไปนิพพานได้ทุกคนแล้ว หากว่าเวลาที่เราก่อนจะภาวนาและพิจารณาก็ตาม เราก็คิดว่าขันธ์ห้านี่มันไม่ใช่เราไม่ใช่ของเราเราไม่มีในขันธ์ห้าขันธ์ห้าไม่มีในเราเพราะมันต้องตาย ขณะที่ทรงอยู่ก็เต็มไปด้วยความทุกข์ ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าอย่างนี้จะไม่มีสำหรับเราอีก เพียงเท่านี้เวลานั้นเวลาเวลานั้นจิตใจก็บริสุทธิ์ เมื่อความเป็นทิพย์เกิดขึ้น มันก็สามารถไปเที่ยวนิพพานได้ นี่ขอพูดกันตรงไปตรงมาตามหลักสูตรพระพุทธศาสนา หรือว่าใครจะเห็นว่าโอโอดอตติมนุสธรรมก็เชิญ พร้อมรับ แล้วก็สู้ตลอดเวลา ถ้าเขาเห็นว่าของเราไม่ดีเราก็เลิกคบกับเขา นุ่งเขียวห่มเขียวเสียก็ได้แล้วก็จะแสดงให้ดู คราวนี้ละพระเหลืองจะลำบากใจไปตามๆกันอรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เวลานี้ก็เหลือเวลาสามสิบวินาทีจะหมดเวลาที่ตั้งไว้แล้วขอลาก่อน ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนมงคลสมบูรณ์ผลผล จงมีแด่บรรดาท่านพุทธศาสนิกชนผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี